สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวของเราในวันนี้นะคะ คือแผนการวันนี้มันออกจะแปลกๆหน่อยนะคะ
แปลกมากเลยครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ เอาชามใบไม้กับเศษปลาไปวางไว้เฉยๆ เพื่อจะจับสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่วิ่งเร็วมาก
ครับ
เออ ฟังดูเหมือนแผนของเด็กเล่นมากกว่าจะเป็นกลยุทธ์ของนักล่าอีกนะคะ คำถามก็คือ เบื้องหลังความบ้าบิ่นที่ดูไม่น่าจะ work แบบนี้เนี่ย มันซ่อนความอัจฉริยะอะไรอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาไขปริศนานี้กันในบทที่ 26 การเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่อีกครั้งค่ะ
ซึ่งคำถามเนี้ยสำคัญมากเลยนะ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่การล่าสัตว์ธรรมดาธรรมดาละครับ
ค่ะ
แต่มันคือการปะทะกันระหว่างพลังกับปัญญา คือคนในเผ่าเนี่ยเขาเห็นแค่ว่าไก่มันวิ่งเร็ว แต่ตัวมู่เฟิงเนี่ยเขาเห็นระบบที่คนอื่นมองไม่เห็น
ระบบที่ว่านี่คืออะไรคะ
ก็คือสัญชาตญาณความตะกละของมันนั่นแหละครับ ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนที่เขาสามารถเจาะเข้าไปได้ นี่คือหัวใจของแผนทั้งหมดเลย และผมว่านะ การล่าครั้งเนี้ยอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเผ่าไปเลยก็ได้ครับ
โห ฟังแล้วน่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มแกะรอยแผนการที่ว่านี้กันเลยดีกว่าค่ะ ฉากแรกเปิดมาเนี่ยเราจะเห็นภาพที่ค่อนข้าง ประหลาดนิดหนึ่งนะคะ
ครับ
มู่เฟิงกำลังเดินเอาชามใบเล็กๆ ที่ทำจากใบไม้ ข้างในก็มีเศษปลาอยู่ ไปวางกระจัดกระจายไว้ทั่วเลยค่ะ คนในเผ่าก็มองกันแบบ งง
ก็ต้องงงอยู่แล้วล่ะครับ คือมันขัดกับสามัญสำนึกของการล่าทุกอย่างเลยนะ
ๆ ใช่ค่ะ
ปกติล่าสัตว์คือต้องซุ่ม ต้องไล่ตาม แต่นี่คือเอาอาหารไปวางล่อไว้ให้เห็นกันโต้งๆเลย เหมือนเชิญให้มากิน มันก็ไม่แปลกที่ทุกคนจะสับสนนะครับ
แล้วคำสั่งของมู่เฟิงก็ยิ่งทำให้งงเข้าไปใหญ่อีกค่ะ เขาบอกทุกคนว่าให้ไปซ่อนตัวเหมือนเมื่อวานเลย พอเป้าหมายมาถึงนะ ก็แค่ล้อมแล้วเอาตะข่ายเถาวัลย์เหวี่ยงคลุมพวกมัน
แค่นั้นเลยเหรอครับ
แค่นั้นเลยค่ะ คือเอาจริงนะคะ ตอนอ่านดิฉันก็ยังไม่ค่อยเชื่อเลย แค่เศษปลากับตะข่ายเนี่ยนะ จะหยุดสัตว์ที่วิ่งเร็วขนาดนั้นได้ มันดูง่ายเกินไปหรือเปล่าคะ
นั่นคือสิ่งที่คนในเผ่าคิดเหมือนกันเป๊ะเลยครับ ถึงกับมีคนแย้งขึ้นมาทันทีเลยว่า แต่พวกมันวิ่งเร็วมากนะ พวกเราตามไม่ทันหรอก
อ๋อ ก็คือพูดความจริงเลย
ใช่ครับ ซึ่งมันคือข้อเท็จจริงที่ทุกคนรู้ดี แต่ความนิ่งของมู่เฟืองนี่แหละที่น่าสนใจ เขาไม่ได้เถียงเลยนะ แค่บอกให้เชื่อใจเขา จุดนี้มันบอกเราว่า แผนของเขาไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะความเร็วด้วยความเร็วครับ
แต่
แต่มันคือการทำให้ความเร็วของเป้าหมาย กลายเป็นสิ่งไร้ค่าไปเลย
แปลว่า เศษปลากับชามใบไม้พวกนั้น มันต้องมีความลับซ่อนอยู่แน่ๆ มันไม่ใช่แค่เหยื่อล่อธรรมดา
ถูกต้องครับ มันคือองค์ประกอบหลักของกับดักเชิงจิตวิทยาเลยล่ะ คือมู่เฟืองไม่ได้สร้างค่ายกลหรือหลุมพรางอะไรทางกายภาพเลยนะ แต่เขากำลังสร้างสถานการณ์ที่จะบีบให้เป้าหมายทำในสิ่งที่เขาต้องการ โดยใช้สัญชาตญาณดิบของพวกมันเองนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือ
แล้วหลังจากทุกคนซ่อนตัวอยู่แบบงงๆนะคะ ในที่สุดสิ่งที่พวกเขารอคอยก็ปรากฏตัวขึ้น แต่ดิฉันว่าไม่มีใครคาดคิดว่าจะมาในสเกลนี้ ฝูงไก่ดึกดำบรรพ์เดินออกมาจากป่า เป็นฝูงใหญ่มากอะ
ใหญ่ขนาดไหนครับ
ใหญ่ขนาดที่แม้แต่มู่เฟิงเองก็ยังตกใจเลยค่ะ
อ้าวเหรอครับ
ใช่ค่ะ เขาถึงกับพึมพำกับตัวเองเลยว่า ให้ตายสิ ไก่พวกนี้มีคนเลี้ยงหรือไงทำไมถึงได้เยอะขนาดนี้ คือปกติไก่ป่าจะอยู่กันเป็นกลุ่มเล็ก ๆ ใช่ไหมคะ แต่นี่มากันแบบหนาแน่นมาก ประเมินด้วยสายตาน่าจะมีไม่ต่ำกว่า100-200ตัวเลย
โห เยอะมาก
แล้วลักษณะของมันนี่สิคะ ที่พีคสุด
เป็นยังไงครับ เล่ามาเลยจุดนี้สำคัญ
ๆ เดี๋ยวนะคะ คุณคะ ไก่มีฟันค่ะ
ฮะ ว่าไงนะครับ
คือในเรื่องบรรยายว่าขนมันสีสวย ตัวใหญ่กว่าไก่บ้านเราเยอะมาก แต่พอซูมเข้าไปที่จงอยปาก มันมีฟันเลื่อยสองแถวอยู่ด้วย แล้วหงอนบนหัวก็ไม่ใช่เนื้อนิ่มๆ แต่เป็นกระดูกแข็งๆที่นูนออกมา พอได้ยินคำว่าไก่มีฟันนี่ภาพในหัวเปลี่ยนไปเลยค่ะ นี่มันไม่ใช่สัตว์ปีกธรรมดาแล้ว มันคือไดโนเสาร์ย่อส่วนชัด
ใช่เลย การบรรยายลักษณะทางกายภาพตรงนี้มันสำคัญมากนะ มันตอกย้ำเราอยู่ในโลกดึกดำบรรพ์จริง ๆ ที่เส้นแบ่งระหว่างสัตว์เลื้อยคลานกับสัตว์ปีกมันยังเบลอๆอยู่ คือมู่เฟิงไม่ได้กำลังล่าไก่ในความหมายของเรานะครับ
ๆ อืม
แต่เขากำลังเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตจากสายวิวัฒนาการอื่น ซึ่งมันทำให้การวางแผนของเขายิ่งน่าทึ่งขึ้นมาอีก เพราะเขาไม่เคยเจอพวกมันมาก่อน แต่กลับอ่านพฤติกรรมมันออก
ที่น่ารักคือ ท่ามกลางสถานการณ์ที่กำลังตึงเครียดเนี่ย พอเขาเห็นไก่บรรพบุรุษตัวเป็นๆแบบนี้ เขากลับนึกถึงคำถามคลาสสิกขึ้นมาว่า ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
ฮ่าฮ่าฮ่ามันแสดงให้เห็นถึงตัวตนของเขาได้ดีมากเลยนะ คือเขาไม่ใช่แค่นักล่า แต่ในใจลึกๆ เขาเป็นนักสำรวจเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ
จริงค่ะ
เขามองทุกอย่างด้วยความสงสัยใคร่รู้ตลอดเวลา ไม่ใช่แค่คิดว่าจะเอาชีวิตรอดยังไง แต่พยายามทำความเข้าใจโลกรอบตัวเขาอยู่เสมอ และนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมแผนของเขาถึงได้ผล เพราะมันเกิดจากการสังเกตและวิเคราะห์ ไม่ใช่แค่การทำตามสัญชาตญาณนักล่าเพียงอย่างเดียว
แล้วสำหรับคำถามนั้น ในโลกของเขามู่เฟิงได้คำตอบให้ตัวเองแล้วค่ะว่า มีไก่ก่อน
ฮ่าฮ่าได้คำตอบแล้วด้วย
เอาละค่ะ ในขณะที่มู่เฟิงกำลังคิดเรื่อยเปื่อยอยู่นั้น ฝูงไก่ก็เริ่มเดินเข้ามาในพื้นที่กับดักแล้ว พวกมันเห็นเศษปลาที่โรยไว้ แล้วก็มีตัวหนึ่งเริ่มเข้าไปจิกกิน
และนี่คือจุดที่โดมิโนตัวแรกกำลังจะล้ม
ใช่เลยค่ะ มู่เฟิงรู้ดีว่าไก่ชอบกินเนื้อปลาเป็นพิเศษ มันคือเหยื่อชั้นยอด แล้วพอไก่ตัวอื่นๆ เห็นเพื่อนได้กินของอร่อยเท่านั้นล่ะค่ะ สัญชาตญาณสัตว์ฝูงก็ทำงานทันที
อ๋อ
ทุกตัวกรูกันเข้ามารุมแย่งอาหารกันอย่างบ้าคลั่ง เกิดเป็นความโกลาหลเล็กๆ ขึ้นมาเลย
เขาจงใจสร้างสภาวะการแข่งขันและความตะกละขึ้นมาเองเลยนะครับเนี่ย
ถูกต้องค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึง เมื่อไก่ตัวหนึ่งไปเจอชามใบไม้ที่มีเนื้อปลาอยู่ข้างในเต็มไปหมด มันดีใจมาก รีบยื่นหัวเข้าไปในชามเพื่อจะกินคนเดียวไม่แบ่งใคร และตอนนั้นเองกับดักที่แท้จริงก็ทำงานค่ะ
มันทำงานยังไงครับ
คือข้างในชามไม่ได้มีแค่ปลาค่ะ มู่เฟิงซ่อนต้นหนามเอาไว้ข้างในด้วย พอไก่พยายามจะกินปลา หัวของมันก็เลยไปติดกับหนาม ดึงออกมาไม่ได้
อ๋อ
แต่ด้วยความตะกละบวกกับกลัวตัวอื่นมาแย่ง มันก็ไม่ยอมคายเหยื่อออกมา
เข้าใจแล้ว ติดกับเพราะความอยากของตัวเองแท้
แต่นี่ยังแค่ส่วนแรกนะคะ ที่แยบยลกว่านั้นคือ พอหัวมันติดคาอยู่ในชามใบไม้นั่น ก็ทำหน้าที่เหมือนหน้ากากขนาดใหญ่ ปิดทั้งปากและตาทั้งสองข้างของมันไว้จนสนิทเลยค่ะ
ๆ โห นี่คือความอัจฉริยะของแผนนี้เลย มันไม่ใช่แค่การทำให้มองไม่เห็นนะ แต่มันคือการใช้อาวุธของไก่เองย้อนกลับมาทำร้ายตัวมัน สัญชาตญาณความตะกละของมันนั่นแหละ ที่กลายเป็นตัวล็อกกับดักให้สมบูรณ์แบบ
ค่ะ
มันเป็นกับดักที่ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย แต่เป็นการทำลายการรับรู้โดยสิ้นเชิงเลย
แล้วมันก็ได้ผลแบบทันทีเลยค่ะ พอไก่ตัวนั้นถูกปิดตา มันก็เสียการทรงตัว เริ่มเดินหมุนไปหมุนมาเหมือนคนเมา ก่อนจะล้มลงไปกองกับพื้น แต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยปากออกจากชามนะคะ
โห สัญชาตญาณความอยากอาหารนี่มันเอาชนะทุกสิ่งจริง
ดิฉันกำลังนึกภาพตามแล้วมันต้องตลกมากแน่เลยค่ะ ฝูงไก่ยักษ์มีฟันหลายสิบตัวกำลังเมาหมุนเป็นวงกลมอยู่กลางลาน โดยมีชามใบไม้ครอบหัวอยู่ มันคงเป็นภาพที่ทั้งเหนือจริง แล้วก็พิลึกสุดๆสำหรับคนในเผ่าที่ซ่อนตัวมองอยู่
ๆ ใช่เลย พวกเขาคงคิดว่ามู่เฟิงใช้เวทมนต์อะไรบางอย่างแน่ๆ จากสัตว์ที่น่าเกรงขาม กลายเป็นตัวตลกที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในพริบตาเดียว
แล้วภาพแบบนี้ก็เกิดขึ้นซ้ำๆค่ะ ไก่ตัวอื่นๆ เห็นชามก็พุ่งเข้าไปกิน แล้วก็ติดกับดักแบบเดียวกัน หัวติดคาชามมองไม่เห็นทาง แล้วก็เริ่มหมุนคว้างจนล้มลงไปทีละตัวทีละตัว จนในที่สุดพื้นที่ตรงนั้นก็เต็มไปด้วยไก่ที่กำลังสับสนอลหม่าน
ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้วสินะครับ
ใช่ค่ะ มู่เฟิงไม่รอช้า พอเขาเห็นว่าไก่ส่วนใหญ่หมดสภาพแล้ว เขาก็คว้าตะข่ายแล้วตะโกนสุดเสียงเลยว่า เร็วเข้าตอนนี้แหละ
แล้วคนในเผ่าล่ะครับ
คนในเผ่าที่กำลังอึ้งๆอยู่ พอได้ยินเสียงก็เหมือนตื่นจากภวังค์รีบคว้าตะข่ายแล้วพุ่งเข้าไปจับไก่ที่แทบจะไร้ทางสู้แล้วค่ะ
จากภารกิจที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ กลายเป็นการเดินเข้าไปจับแบบง่าย ๆ เลย
ง่ายมากค่ะ เพราะพวกมันมองไม่เห็นแล้วก็กำลังเวียนหัวอยู่ด้วย เลยวิ่งหนีได้เหมือนปกติ การจับกุมเลยใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีเท่านั้นเอง
สุดยอด
มีไก่ที่หนีรอดไปได้แค่ 10 กว่าตัวค่ะ ที่เหลือถูกจับได้ทั้งหมด แล้วผลลัพธ์สุดท้ายก็น่าทึ่งมาก มู่เฟิงนับจำนวนไก่ที่จับได้ทั้งหมด ปรากฏว่ามีมากถึง 122 ตัวค่ะ
122 ตัว นี่มันเป็นตัวเลขที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะ
แน่นอนค่ะ มู่เฟิงยิ้มจนแก้มแทบปริ แล้วก็พูดออกมาว่า เป็นการเก็บเกี่ยวที่ดี ซึ่งมันก็สรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีจริง ๆ นะคะ ถ้าให้มองย้อนกลับไป ความสำเร็จครั้งใหญ่นี้มันไม่ได้มาจากพละกำลังเลย
ไม่ใช่เลยครับ
แต่มันมาจากการทำความเข้าใจระบบปฏิบัติการของเป้าหมายอย่างลึกซึ้ง มู่เฟิงมองเห็นว่าสัญชาตญาณความตะกละของพวกมัน สามารถถูกใช้เพื่อลบล้างสัญชาตญาณการเอาตัวรอดได้
ถูกต้องเลยครับ กลยุทธ์ที่เฉียบแหลมที่สุดคือการที่ไม่ต้องสู้กับจุดแข็งของศัตรู แต่หาทางทำให้จุดแข็งนั้นไร้ความหมายไปเลย เขาไม่ได้พยายามจะวิ่งให้เร็วกว่าไก่ แต่เขาทำให้ไก่วิ่งไม่ได้ ซึ่งมันเป็นคนละแนวคิดกับการล่าแบบเดิมๆ โดยสิ้นเชิง
โดยเฉพาะดีไซน์ของกับดักที่ใช้แค่ของใกล้ตัวอย่างใบไม้กับหนาม มันเรียบง่ายแต่กลับได้ผลเกินคาดจริง ๆ ค่ะ
และถ้าเรามองให้ไกลกว่านั้นนะ การที่จับไก่ได้เป็นๆจำนวนมากถึง 122 ตัวในครั้งเดียวเนี่ย มันมีความหมายมากกว่าแค่การได้อาหารมื้อใหญ่สำหรับเผ่า แต่มันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของพวกเขาไปตลอดกาลเลยก็ได้
หมายถึง เปลี่ยนจากการเป็นแค่ผู้ล่า ไปสู่การเป็นอย่างอื่นแล้วคะ
ใช่เลยครับ การมีแหล่งโปรตีนที่มั่นคงและสามารถควบคุมได้ขนาดนี้อยู่ในมือ มันคือการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ครั้งใหญ่ คำถามของเผ่าจะไม่ใช่แค่ พรุ่งนี้จะล่าอะไรดีอีกต่อไป แต่อาจจะเปลี่ยนเป็น
เป็น
เราจะจัดการทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้ยั่งยืนได้อย่างไร นี่คือจุดเริ่มต้นของแนวคิดเรื่องการปศุสัตว์เลยนะ
โอ้โหในมุมนี้แล้วการล่าครั้งนี้มันยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันอาจจะไม่ใช่แค่การล่าที่ประสบความสำเร็จ แต่บางทีมันอาจจะเป็นก้าวแรกที่สำคัญที่สุดของเผ่าต้าเจียง สู่การเลี้ยงสัตว์ และการสร้างอารยธรรมที่มั่นคงขึ้นมาก็ได้
ซึ่งนั่นก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราคิดตามต่อนะคะว่า พวกเขาจะทำอะไรกับไก่เป็นๆ122 ตัวนี้ การมีอาหารล้นเหลืออยู่ในมือเป็นครั้งแรก จะเปลี่ยนสังคมและความสัมพันธ์ของคนในเผ่าไปในทิศทางไหน นี่เราอาจจะกำลังเห็นจุดสิ้นสุดของยุคนักล่าเก็บของป่าของเผ่านี้ และเป็นรุ่งอรุณของยุคใหม่ที่เริ่มต้นจากการวางกับดักไว้ชามใบไม้เพียงไม่กี่ใบก็เป็นได้ค่ะ